มา พามาชมสวนวันนี้ เราอยู่ตรงนี้เนาะ เราอยู่ตรงนี้ โอ้ National Trust ใหญ่มาก เดี๋ยวพาชมบรรยากาศกัน มันใหญ่มาก กว้างมาก ไปทางไหนดี
ต้องมีหนองนิดหน่อยก่อน เดี๋ยวกลับมาก็ได้
โอเค ว้า เย็นมือเลยนะเนี่ย สู้ ว้าว จ้า โอ้โห ดูต้นนี้ ชมสวนกันค่ะวันนี้ ไม่มีแดดแต่ว่าก็โอเคอยู่ ก็พอไปได้ ว้าว very nice อันนี้คืออะไร darling นั่นมีรสไอศครีมด้วย หนาวขนาดนี้ จะมีใครกินไหมเนี่ย Where we go, darling? อากาศดีมากวันนี้ประมาณ 13 องศาก็จะเย็นนะเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าโอเค แดดไม่มี แต่ว่าก็พอทนได้ พามาชมบรรยากาศกันสวยๆค่ะ Yes, very nice. โอ้ยใบไม้กำลังจะเปลี่ยนสี สวยมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศกัน Very nice. อื้อหืออากาศดีมากเลยทุกคน ดูดิทุกคนมันสวยมากเลยอ่ะ